โอ้
ใช่โรงเรียนอนุบาลน้องปอน
ยากจัง
อ้าวแล้วเกิดด้วยกันไง
อืม
ฆาตกรเป็นตัวอะไร
ฆาตกรตัวอะไรไม่สน
ฆาตกรไมเคิลเมเยอร์
พี่วิ่งใส่พี่วิ่งใส่เลย
ที่ไหนฆาตกรเลยเหรอ
ไม่วิ่งไปเอาเสียงหัวใจเฉยจะเอา perk
อ๋อ อ๋อโอเค
พี่ไม่ได้
อยากจุติไอ้นี่วะนักศึกแชปวะ
กล้าขนาดนั้น อยากเป็นนักสืบอะ ยอดนักสืบจิ๋วอะนะ
เอ๊ะ ใช่
โอ้นั่น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไร
ทำไมเสียงมันเงียบจังวะอย่าบอกนะว่า
โอ้นี่คือยา
ไม่ใช่ไหม
แฮลเนี่ย
โอ้นี่สกินไอแท็กก่อนทำนะ
อย่าแจกเลือดนะ
โอนิจัง
มันตามมาแน่
แจกเลือดโดนเลยนะมันดูดเลือดไปก่อนนะ
มันตามมาแน่ไอ้ปอล่างเข้ามาใหญ่ปอล่างเข้ามาใหญ่
กลัวกองพยาบาลมาพอดีวะ
ปอเข้ามาใหญ่
มันจะมี
ทำไม skill check ก็ไม่ขึ้นแล้ววะออกมาละ
นี่บอกว่าแบบ skin โอนี้แบบว่า
หนึ่งพัน
Lady Dimitrescu อะ
ฉีด
เพื่ออะไรวะ
เอาดูดเลือดเหมือนกันไง skin Lady Dimitrescu เลยด้วยลองคิดดูดิ
เออ
เนี่ยอีธานจะได้เข้าด้วยไง
แม่งเลย
หาไม่เจอไอ้เจอตามอยู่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 
เมื่อไหร่อีธานจะเข้า
เออนั่นเด็ก
ไม่มีทางเลย
เฮ้ย collab ทีได้โปรดขอลองเลย เฮ้ยไอตีบไหวป่ะไอตีบอะ
พอไปสองแผ่นละบ้านใหญ่สองแผ่นข้างๆกัน
โอ้โห
โอ้สองแผ่น
มา
ไม่แปลกใจไม่แปลกใจทำไมไม่ล้ม
ห้ามแจกเลือดห้ามแจกเลือด
โอ
ในตัวอย่าง
ไม่แปลกใจทำไมไม่ล้ม
้ไม่แจกเลือดไม่แจกเลือดโอเค
โอเค
save ใช่ไหม save
ใช่ save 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 พยายามไม่แจกเลือด
แล้ว เพื่อนจุกต่อทำไง เฮ้ย
ได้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 
แตกไอ้เหี้ย
เด็ก เจ็ดเหรอวะไปอย่างล่างเหรอ
ไอ้มันพังประตูพังประตู
ประตูไหน
พิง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 
เฮ้ย
อยู่บ้านใหญ่อยู่แถวบ้านใหญ่พิงพิงพิง
เปลี่ยนละเปลี่ยนละมาเครื่องเต็มแน่เลย
เฮ้ยไนเนอร์
มันเดินไป
ไอ้นี่
ไกลเลย
ทางน้องอ่ะ
กลัวมันจัดอะ ไอ้นี่ตัวมันยาว
ป่วยอ้าวยัง
อ้าวเจอคนที่ใช่
อ้าวสวยเจอแล้ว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 
ไม้ด้านล่างเหลืออยู่นะเพราะเล่นตรงรอบวนรถกับตรงด้านบนไป
ใช่หรอ
ฟอนเล่นไปครึ่งแมปเลยเว้ย
บอลเล่นมาสองแผ่น
เพิ่งแบบไปหรอ
สามตอนแรกมึงบอกสาม เดี๋ยวมึงไปดู replay เลยมึงบอกว่าสาม
พอไปสองแผ่นละบ้านใหญ่สองแผ่น
<laughs> บูด
<laughs> คือจะเอาคำว่าบอกกับพูดมารวมกันทำไมวะ
เฮ้ยโอ้โห แล้วมันเจอใคร มันเจอคนที่ชัยมันเจอคนที่ชัย
เออเดินผ่านหน้ากูไป
มันเจอพระยาพิชัย อุ้ยโอ้โห
นี่ไง
กูตีปิง
งกไงดามาติกงกซะแล้วไงแล้วโดนไปแผลแรก ทิ้งว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมีใครอยู่บ้านฟ้า
โอ้โห
สวย
เปล่า
ไอ้เหี้ยกูไปเลย
มีใครอยู่บ้านฟ้าไหมจ๊ะ
มันอยู่ข้างบ้านใหญ่อะมันอยู่ข้างบ้านใหญ่
มัน บังใครมันจะบังใครทุกคนมันบังใครแล้ว
มองใครแล้ว
ลบ เข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
เจสองลบเจสองลบ
ไม่น่างกไม้เลยจังหวะนี้ ไม่เคยกลัวไม่เคยหวั่นวิ่งตัดกลางแบบเลย
รักษาตัวเอง
ปอนอยู่ปอนจะตั้งใจ
เฮ้ยพี่เห็นใครอ่ะ ใช่ปอนหรือเปล่า
ปอน ใช่
พิวก่อนได้ปะ
ใช่
เฮ้ยตรงนี้ไม่เดียวกันไม่เดียว หัวหมูนะไม่มีหัวหมู
เฮ้ยระวังระวังมึงไปทำปอ
หัวหมู
บอกมามามา
เฮ้ยหิวนะอย่ากลัวดิน้องหิว
เฮ้ย ไป
มันไม่เห็นไอ้งูเลิกกลัวนี่เป็นอะไรเนี่ย
โอ้โหไม่ทันพับไม่ทันนี่
นี่ไงเต็มหัวเลยนุกไงเฮ้ยปั่นข้าง
ไม่รู้จะโผล่มาไหม
ควรเสียเวลาแทนที่จะรีบหิว
ล่างนะทุกคน
เออเออเออ
พับไม่ทันโอ้โห
โทษหน้าไงคอ
เอาไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด
ผิดโง่จริง
ถามคนดูถามคนดูไม่ผิด
ไม่ไงปาก
ถามเหี้ยอะไรมึงไม่ได้ไลฟ์อยู่
เออ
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 พี่ช่วยเองพี่ช่วยเองเฮ้ย
กำลังเดินมาทางบ้านใหญ่นะ
ไม่เห็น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 
ไอ้เหี้ย
ไม่ไปไม่ไป
เฮ้ยพี่ช่วยได้พี่ช่วยได้พี่ช่วยได้พี่ช่วยแบบชิ
ไปไหนอะ
ได้ได้
วๆเข้ามันใหญ่เข้ามันใหญ่
บอกทีมันอยู่ตะกู
เข้ามันใหญ่เข้ามันใหญ่ไป
กูซวย
เอ้ยมันไปแถวปอนไปแถวปอนไปแถวปอน
เจอบอลเจอบอล
มาช่วยเลยเดี๋ยวไม่สน
ไปดูเพื่อนก็ดูเพื่อนก็ดูเพื่อน
กลับมาแน่กลับมาแน่
กลับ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 
มาดิ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วเดินกลับแล้ว
ไล่เลยวะไล่ลินกเลยวะ
ชีวิตคนตายนะชีวิตคนตาย
มาดู
เป็นคนตาย
โอเคโอเค
เฮ้ยไล่ลินกว่ะ
เอาจริงเลยซ้ำ
หลอกไฟ
จะเหลือ
นี่ไง
ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
อุ้ยส่งโกม
ไม่เหลือเครื่องล่างไว้ปะปอ
ผม
เดี๋ยวเครื่องล่างไว้เหรอไม่ต้องก็ได้ปั่นเลยก็ได้
ปั่นปั่นปั่นเลยปั่นเลย
เดี๋ยวพี่เราช่วยพี่เราช่วยได้
โอนว่ะ
พี่ช่วยได้เดี๋ยวพี่โชว์
โอนว่ะ
แต่บอลทับเครื่องทับเครื่อง
ให้พี่ได้โชว์ให้พี่ได้โชว์ให้พี่ได้โชว์
ไม่เป็นไรโปรสิตนั้นมาปอโปรสิตนั้นมา
ได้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 
ขอเถอะ ปอเตรียมตัวนะ
เรา บอด
นี่เอาเปล่าอะไรไม่ใช่ปอน
เอา
ต้องคู่
ไม่ดีเอาไปด้วย
<laughs> หลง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 เอ้าปอนเดินไปหามันทำไมอ่ะ
มาปั่นไฟมาปั่นไฟ
โอ้โห
ปอนไม่เลยเหรอ
ปั่นอะไร
เห็นพี่เหรอ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นให้ตามปอนนะตามปอนนะพี่กลับไปตามให้กลับไปตามให้
เห็นไม่เห็นปอนเห็นปอนเห็นปอน โอเคกลับไปกับเพื่อนกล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 ับเพื่อน
เอ้ย เดี๋ยวพี่ชายพี่ชายแปลกๆนะพี่ชาย พี่ชายหันควับพี่ชายหันควับเลย
เห็นนี่ อันนี้ไปส่งเครื่องไปส่งเครื่องส่ง พี่แกกูเครื่องเสร็จ
ไปทิ้ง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 
กูเหรอ
ไปไหนไม่รู้อ่ะ
ไปแถวบ้านใหญ่
เออเหมือนไปทำมันใหญ่
ไอ้บอลจุ่ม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 
เฮ้ยบ้านใหญ่ใจเกเรบ้านใหญ่ใจเกเรมา
เฮ้ย กูปั่นอยู่ข้างล่าง
มันใหญ่ใจเกเร
ไอ้บอลมาเดี๋ยววิ่งรอให้
เฮ้ยปอน
มันมา
ว่าปอนเออ
ไปเครื่องไหม
ได้ปอนปะ
ไปตามปอน
เดี๋ยวพี่ฮิวให้นะ
ลมมันอ่ะ
ไม่ล้มมุมแบบนี้
ได้พี่ปั่นอยู่
มุมแบบนี้เล่นยากครับ
เครื่องสุดท้าย
ทิ้งทิ้งไปไปเครื่องไปเครื่อง
เอ้ยไม่มาหรอกไม่มาหรอกเฮ้ย
เรื่องไหน
ไปแล้ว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 
โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่จ๋า อุ้ยติดคือติดคนติดคือติดคนติดคือติดคนติดคือ
เครื่องอยู่แบบ
ก็โอ้ย เอาไม่ทันไอ้บอลลงลงช็อตนี้บอลช็อตนี้บอลฮีโร่ฮีโร่ฮีโร่บอลฮีโร่ฮีโร่ขอร้องเลยฮีโร่
ตามแมนตามแมนตามแมน ไม่ถึงว่ะมันไม่ถึงว่ะปอ
โอ้
พับไม่ติด
โอ้โหโอ้โห ปอนี่
เครื่องต่อเครื่องอยู่ตรงนู้นเลยเหรอปอ
พับไม่ติด
ใช่เครื่องอยู่ตรงที่โดนแขวนเลย
ต้องตะขอ
โอ้ฮีโร่ของพี่ว่ะ
รถพอดี
My Hero
เออ ก็
ตัวละครที่บอกกันแหละ เอาออกไปจากที่นี่กันเลย
บอล
แล้วมา มันอ้อมไปหลังบ้านอ้อมไปหลังบ้านเชื่อเลย
เฮ้ยช่วยพี่เลยพี่ขอเลยพี่ขอเลยแบบนี้พี่ขอเลยมาดิ พี่ขอ เลยพี่ขอเลยพี่ขอเลย
Appreciate the help. ยอมฝีมือไม่ใช่
ไม่สนไม่สนไม่สนยอดฝีมือไม่ฝีมือมาดิไปดิ
ไป
เฮ้ย
เฮ้ย
หาเครื่องก่อน
โอ้มันทิ้งว่ะ
ปอ
ยืนอยู่ไหนเมื่อกี้
ตามพี่เลยนก
ไม่อยู่นี่นี่นี่
ร้อยโดนทีหนึ่ง โอ้ตีปิงก็
ไม่ได้จ้ะ
จ้ะ ทีตรงนี้ก็ได้
เหมือนอยากไล่บอลนะนี่
มันกลัวเครื่องเสร็จจัดเลยอะไปตั้งเครื่องใหม่เลยดีกว่า
จริง ตั้งเครื่องใหม่เลย
ไปตั้งเครื่องใหม่ก็ได้
เออ
มันจะเอาเครื่องนี้ให้ไหลอ่ะ
แล้วมันตามบอลมาเนี่ย
ใช่ ยึดจุดยุทธศาสตร์
พิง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 ไปแล้วไปแล้ว
ไปไหน
ไหนไม่รู้ไปแถวบ้านใหญ่
มันใหญ่หรอ
เลยเลยอยู่
น่าหาเครื่องมา
ใช่
นี่มันอยู่นู่นอ่ะอยู่นู่น
หาเครื่องมาเอาเครื่อง ปอนมา
พี่ขอเจอกับมันหน่อยมันอยู่ไหน
อยู่ข้างบ้านใหญ่อยู่ด้านขวาบ้านใหญ่
มันเห็นเรา
เห็น
มัน
ใช่เห็น
นี่เราหน้ารถระวังหลัง
ห่วงเครื่องเว้ย
เห็นแล้วล่ะ
เดี๋ยวเราทำเพื่อนเราทำ
เอากูดิ
สวยวะพี่
โอม
บอด บอดต่อ
ไปบอล
หนึ่ง
ไปบอล
เฮ้ย
เต้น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 
ลุก เดี๋ยว
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
ไป
ลุกมันตามไปแล้ว
ทางนู้นนะ
เดี๋ยวบ๊อบไปเปิดประตูบ้านฟ้าเปิดประตูบ้านฟ้า
ได้ได้กูเปิดกระบะแดง
โอเค
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้
อุ้ยโอ้ข้างล่างเหรอ
โอ้สวยห้องวีแล้ว
ห้องวีเลยห้องวีเลย เฮ้ยปอเฮ้ยปอได้อย่างนั้นปออย่างนั้นได้ปออย่างนั้นได้
ได้
ของกู
ปอ
เออ
ไปทางนู้นดิ
นี่ไงคม
มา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 ตรงบ้านฟ้าตรงบ้านฟ้าตรงบ้านฟ้า
บอดต่อไปเลยแค่นั้น
มาตรงบ้านฟ้ามาตรงบ้านฟ้า
ตะวันฟ้า
อ้าวนี่ไง ไอ้บอลทำได้ป่ะแบบเนี้ยไม่ได้ดิ
เออไม่ได้ดิ
ฟินิกซ์กลางริมไป
เออเฮ้ย
ประตูบ้านใหญ่
99แล้วจ้า
พิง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 
เจียวเนาะ
99แล้ว 99แล้ว
ประตูบ้านใหญ่นะ
ฟินิกซ์ เปิดเลยเปิดเลยด่วนเลย
เราไปประตูบ้านใหญ่นะจ๊ะ
มามาพุ่งมาพุ่งมา
ประตูเจ็บแล้ว
เฮ้ย 9999เฮ้ยนักรวยเลยอะแบบนี้
ทันปะ
เอาบอลล้ม
เอออะไรกูอีกรอบเหรอ
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
นี่ไง
ว้าวไม่ทันเฮ้ย บอสขอล็อก
พี่มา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 
กูมีมา
เฮ้ยเอด้ามาฮิวกัน
เฮ้ย มันไม่เห็นตะขอมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วไม่
อยู่ที่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง เราไปช่วยมันกันเลย
มาไล่บอลเดี๋ยวมาไล่บอล
เราไปช่วยไก่กันดีกว่า
โลดกลางวันเดี๋ยวนะมันนอนมันรอล็อก
เอา เอาไอ้บอลช่วยหยิบก็ได้
เออมันตีซ้ำเลย ไม่ได้
อะไรวะน้อง
อยู่ไหนกัน
อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ประตูอีกฝั่งหนึ่งกำลังไปแป๊บนึงรอแป๊บนึง
มาอยู่กันได้ปะ
พี่มีลุกเองอ่ะจริงๆถ้าพี่ล้มเบสให้พี่แป๊บหนึ่งอ่ะพี่ลุกได้เลยไหม
เออ ได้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 เดี๋ยวกูเบสให้มันหมั่นไส้กู
ได้โอ้ย
มีลุกไวอยู่
โต๊ะอยู่ไหนกัน
กำลังไป
โต๊ะอยู่ตรงบ้านใหญ่ฮิวหน่อย
ไอ้ ไหนวะ มาฝั่งไอ้นี่ได้ปะฝั่งประตูอ่ะ
อยู่
มันแขวนใกล้ประตูเว้ยมันคิดผิดแล้วเว้ย
ได้
บ้านฟ้ามาบ้านฟ้ามาบ้านฟ้าเดี๋ยวเราเข้าสามนี่ลุกกับเพิ่งเข้านะฮิวไปกันนะ
โอเค มาแล้วหลัง
มาน้องมา
พี่กู
อีกรูป
ช่วยพร้อมกันเลยใช่ปะ
ได้เอ้ย
ให้ใครเข้าก่อน
ล่อมันมาแถวหน้าต่างได้ไหมเดี๋ยวพี่โดดกระโดดเตะปากมัน
ได้
ก็เดี๋ยวพี่กระโดดเตะปากมัน ล่อไปฝั่งหน้าต่าง
คิดสภาพคิดสภาพถ้ามีคนเอาตันตู้มาด้วยกระโดดเตะปากอ่ะมึงคิดยังไงวะ
บอด เฮ้ยถ้าจะล้มตรงหน้าต่างถ้าจะล้มลงตรงหน้าต่าง
โอเค
รอหมดก็ได้รอหมดค่อยช่วยก็ได้
นานชิว
ชิวชิวชิว
ชิว
พุ่งไปตรงหาต่าง
เดี๋ยวลุกล้มข้างนอกนะเพราะว่าอยู่ในตู้ข้างในถ้าจะล้มข้างนอก
มันอ้อมไประวัง
ได้ปอปอมา
ได้ล้มเลยเดี๋ยวกระโดดให้รออุ้ม
ชี้นิ้วนะชี้นิ้ว
เอาดิ อุ้มยัง
ช่วยเลยช่วยเลย
นี่อุ้มไม่อุ้มมันไม่อุ้มปอ
ไม่อุ้มอ่ะ
ต้องอุ้มต้องช่วยหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สวยเอ้า
เอ้ยบอล
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ว่ามันเดี๋ยวมันมาอุ้มไอ้นี่
อุ้มปอนก่อน
ไล่อยู่นี่เหรอ
ยัง
อุ้มใคร
ไล่หา
ผมมันไล่เลยว่ะ
พี่มันไล่พี่มันไล่พี่พี่ออกเลยก็ได้นะ
กลับมาอุ้มบอลกลับมาอุ้มบอล
โอเคอย่างงี้ต้องนี่ละต้องเล็กกรุ๊ปละ
อุ้ม
ไม่มีตะขอ
พี่บอลช่วยแล้วออกได้เลยเนี่ย
เออพี่ออกได้นะอย่างงี้ รีบช่วยรีบออก
ไป นี่ไปหาพี่นิก
เฮ้ยช่วยแล้วออกได้
พี่นิกเอาไม้รอด
ไปเลย
เฮ้ย
เราพับไม้เลย
มาแล้วปะ
เฮ้ยโอ้โห
นี่ไงกระโดดเอ้ย
ไม่ได้ซ้ำ ไม่ได้ใช้ perk เลยว่า
เฮ้ยเราไม่ได้ออกได้ กูไปออกอีกฝั่ง
อันเหรอ
เดี๋ยวให้มาตีให้ไม่ตีให้
ไม่ทัน โอ้บอ มันหลุดบล็อกมาไม่เป็นไรกูขาด
ดีนะยูนิคคานอย่างนั้นอะดีแล้วเว้ยเพราะว่ามันไอ้นี่มันจะเวลาหมด
ได้
เอา
อ๋อ
ไม่เป็นไร
ไปได้ป่ะทันป่ะวะทันป่ะ มันจะอุ้มมาดิ
ปอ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 ไป
อุ้มกูปอเป็นไฟฉายวะ
ไม่มีหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยังมีกูยังมีของกูอยู่เฮ้ยปอปอออกออก
ออกไปบอกไปบอกออก
โอ้ยโถ่เอ้ย
ออกออกออก ออกออกออก
กูไม่ทันว่ะปอ
ไม่
ไม่
เอ้ย
ไม่ติดเล่นไหนไอ้เหี้ยตาดิอุตส่าห์ทำมาดีจัดอะ
เออ โอ้ย
มันไม่ยอมอุ้มดินุกอ่ะมันห่วงอ่ะ
เออเสียดาย
รอติดใช้เปิร์กไว้
เออไม่ได้ลองใช้สัก perk เลย
ไม่ใช่ perk ไงไม่ใช่ perk โอ้บาร์บีคิววาต้า
เอ้ ย